สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูจะมาสอนให้นักเรียนตวงของเหลวนะคะ ของเหลวที่เราไว้ทำอาหารหรือขนมส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกน้ำนะคะ เป็นนมนะคะ เป็นน้ำกับเป็นนม อย่างวันนี้คุณครูยกตัวอย่างคุณครูเอาน้ำมาตวงนะคะ ถ้วยตวงเราเป็นแบบไหนนะคะ ปกติถ้วยตวงเนี่ยนักเรียนเห็นนะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นถ้วยเป็นคัพเห็นไหมคะคัพก็คือถ้วย อันนี้คือหนึ่งถ้วยตวง เหมือนที่คุณครูสอนถ้วยตวงเล็กไปแล้วนะคะ เนี่ยหนึ่งถ้วยตวง ถ้าตรงนี้ก็คือ2ถ้วยตวงเห็นไหมคะ ตรงนี้เป็นเศษ1/3ถ้วยตวง เศษ1/4ถ้วยตวง เนี่ยเศษ1/4เศษ1/3เศษ1/2เศษ2/3เศษ3/4ถ้วยตวง อันนี้คือ1ถ้วยตวง อันนี้1เศษ1/4ก็คือ1ถ้วยตวงกับอีก1/4นะคะ เนี่ยก็จะเป็นเรื่อยๆ คือสูงสุดตรงนี้นะคะ ใส่ได้แค่นี้นะคะ อันนี้คือได้2คัพ2คัพก็คือ2ถ้วย2ถ้วยตวง มาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้นะคะ M นี่ก็คือเป็นมิลลิลิตรถ้วยตวงนี้สามารถตวงได้สูงสุดถึงขีดนี้นะคะ ก็คือเป็น500มิลลิลิตร นะจากนี้จนถึงนี้คือเป็น500มิลลิลิตรเห็นไหมคะ50มิลลิลิตร100 150มิลลิลิตร200 250 300ไปเรื่อยๆ อันนี้ OZ OZ นักเรียน ทราบไหมคะว่าคืออะไร OZ OZ ก็คือออนนะคะออนอันนี้เท่ากับ2ออนเห็นไหมคะ4ออนไปเรื่อยๆจนสูงสุดคือ16ออน จะเห็นได้ว่าไอ้ ถ้วยตวงอันนี้นะคะถ้วยตวงตัวนี้เห็นไหมจะมี ให้เราเลือกในการที่จะตวงได้หลากหลายคุณครูอยากได้น้ำขวดนี้เท่าไหร่นะคะนักเรียนทราบไหมคะ1ขวดที่เราซื้อ6บาทที่โรงเรียนเนี่ย น้ำขวดนี้มีปริมาตรเท่าไหร่600มิลลิลิตรนะคะขวดนี้เห็นไหมคะ จุได้600มิลลิลิตรสมมติว่าในโจทย์ครูต้องการแค่100มิลลิลิตรจะตวงนักเรียนก็ต้องดูว่ามิลลิลิตรก็คือฝั่งนี้ใช่ไหมคะเนี่ย100มิลลิลิตรเห็นไหมคะตรงนี้เป็นเลข100คุณครูก็จะเติมน้ำ ค่อยๆเทนะคะให้น้ำนิ่ง ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ พยายามอย่ายกขึ้นมาอย่างนี้นะคะเวลาเทน้ำให้ระวังกับพื้นที่มันมีความเรียบทีนี้ถ้าสมมติว่าครูต้องการน้ำ12ออนล่ะคุณครูต้องการน้ำ12ออนครูหันไปทางออน ออนคือ OZ เนาะ12ออนก็คือตรงนี้เห็นไหมคะเลข12คุณครูก็เติมน้ำลงไปอีก12ออน โอเค เห็นไหมคะมันอยู่ที่โจทย์ว่าเขาต้องการเท่าไหร่นะคะหน่วยเป็นอะไรซึ่งถ้วยนี้ดีมากนะคะสามารถใช้ได้อีกหรือถ้าคุณครูต้องการน้ำ2ถ้วย2คัพ2ถ้วยตวงนะคะเราก็จะใช้ฝั่งนี้2ถ้วยตวงตอนนี้มันประมาณ1เศษ1/2นะคะ2ก็คือ2คัพก็คือตรงนี้นะคะ เราก็เติมน้ำลงไป โอเค ยากไหมคะนักเรียนไม่ยากเลยเนาะนักเรียนต้องอ่านภาษาอังกฤษให้ได้ก่อนเลย CUP ครับก็คือถ้วยนะคะ M นะคะมิลลิลิตรนะคะ OZ ก็ on นะคะ OZ ก็เป็น on โอเคสำหรับการตวงถ้วยตวงแบบนี้นะคะ ที่ตวงน้ำที่ตวงของเหลวแบบนี้นักเรียนน่าจะตวงเป็นแล้วเนาะ เดี๋ยวคุณครูจะมีที่ตวงอีกอันนึงนะคะ ที่โรงเรียน จะมีอีกแบบหนึ่งก็ครูใช้เหยือก เหยือกนี้สามารถจุได้สูงสุด 1,500 มิลลิลิตรก็เท่ากับน้ำขวดนี้1ขวด ขวดใหญ่นะคะขวดใหญ่อันนี้ขวดใหญ่เลย นะคะ 1,500 มิลลิลิตรถ้าคุณครูเทน้ำในขวดนี้ลงไปในเหยือกเนี้ยมันก็จะได้ 1,500 มิลลิลิตรพอดีแต่ว่ามีโจทย์นักเรียนดูตรงกลางนะอันข้างๆนี้เราจะไม่ได้ใช้นะคะ คืออันกลางเนี้ยมา100 200 300 400 500 600 700 800 900 1,000 1,000 มิลลิลิตรเท่ากับ1ลิตรนะคะแล้วอันนี้มันจุได้ 1,500 มิลลิลิตรหรือเราจะพูดอีกอย่างว่าเป็น 1.5 ลิตรก็ได้ 1,500 มิลลิลิตรเท่ากับ 1.5 ลิตรทำไมที่อย่างที่โรงเรียนเราใช้2แบบเนาะถ้าเราต้องการตวงอย่างเช่นเราทำน้ำสมุนไพรอ่ะทีละเยอะๆสมมติว่าเราทำทีละครูต้องการทำน้ำสมุนไพร6ลิตรทำยังไงนักเรียนจะทำไงคะอันนี้มันเล็กเห็นไหมคะมันจะตวงโอ้โหกว่าจะได้6ลิตรก็คือเราต้องใช้ อันเนี้ยอันนี้ได้ครึ่งหนึ่ง2ครั้งก็เป็น1ลิตร ก็ต้องทั้งหมด12รอบ มันก็เสียเวลาแต่ถ้าเรามีอันใหญ่นะคะ6ลิตรอันนึงเราก็เป็น 1.5 ใช่ไหมคะถ้า2อันเราก็จะเป็น3อัน6ลิตรเราต้องตวงทั้งหมดกี่ครั้งคะนักเรียน ถ้าเราต้องการน้ำ6ลิตร เก่งมากเลยเราจะตวงทั้งหมด4ครั้งนะคะ4ครั้งมาถึงตรงนี้นะคะ 1,500 4รอบ แต่ถ้าใช้อันนี้ เราต้องใช้ทั้งหมด6ลิตรใช่ไหมเราต้องตวงทั้งหมด12ครั้ง ซึ่งเสียเวลานะคะถ้ายิ่งปกติถ้าเราทำหม้อใหญ่เนี่ยมันจะเป็นไม่6อะค่ะเป็น 20-30 ลิตรเนี่ยเราก็ต้องใช้เหยือกใหญ่เนี่ยมันจะตวงได้เร็วกว่า เนาะสำหรับวันนี้นักเรียนน่าจะเรียนรู้การตวงแบบของเหลวเนาะตวงน้ำตวงอะไรแล้วนะคะ คุณครูก็หวังว่าถ้าสมมติว่าเปิดเรียนแล้วเราไปเจอกันที่โรงเรียนแล้วถ้าคุณครูให้ตวงนักเรียนจะทำได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ถ้วยตวงนะคะตวงของเหลวแล้วนะคะทั้งเป็นแบบตวงอันเล็กนะคะแบบตวงอันใหญ่นะคะแล้วคุณครูหวังว่าถ้าเราไปเจอกันที่โรงเรียนเนี่ยถ้าคุณครูให้นักเรียนตวงน้ำหรือตวงนมนักเรียนจะสามารถตวงได้แล้ว จะหยิบให้ถูกเลยนะคะว่าเอ๊ะใช้อันเล็กเมื่อไหร่หรือว่าใช้อันใหญ่เมื่อไหร่นะคะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะนักเรียน